วันนี้เราจะมาออกกำลังกายช่วง upper body ช่วงบน แต่วันนี้เราจะเน้นไปที่ด้านหลัง ของลำตัวมากกว่า นะคะ ท่านี้เราเรียกง่ายๆว่า IYTW นะคะ เหมือนเราทำตัว I ตัว Y แล้วก็ตัว T W ตอนนี้นะคะ ท่านี้ เราจะเรียกว่า I เรียกง่ายๆว่า I ก็คือลักษณะของการเหยียดแขน ตรงเหมือนตัว I นะคะ พร้อมกับบีบสะบัก โดยที่ด้านบนของลำตัวช่วงคอนะคะจะยังไม่ยก เราใช้ในการบีบสะบักขึ้นมา บีบจากด้านหลัง ลอยจากพื้น โอเค นะคะ สังเกตว่าอันนี้เป็นหลังสะบัก สองข้างจะบีบเข้าหากัน ให้โฟกัสไปที่ด้านหลัง มากกว่า แทนที่เราจะยกตัวเหมือนซูเปอร์แมน นะคะท่านี้จะเน้นการบีบหลังมากกว่าบีบสะบัก ต่อไป Y กางแขน 45 องศา นะคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม โดยการบีบสะบักเพิ่มมุมการเคลื่อนไหว โอเค 2 3 โอเคค่ะ 4 โอเคท่านี้นะคะ เราโฟกัสไปที่ด้านหลังทำงานมากกว่า โอเค ต่อไปเป็นท่า T กางแขน เป็นรูปตัว T พร้อมกับยก เห็นไหมคะ บีบสะบัก เราจะเกร็ง สะบักบีบเข้าหากัน จะเห็นว่าตอนแรก ช่วงหลังนะคะ จะไม่มีร่องจะมีร่องอยู่ สังเกตง่ายๆ คือเวลาเราเอามือไปวางแล้ว ให้ บุตรนะคะ บีบเข้าหานิ้ว เห็นไหมคะ สังเกตง่ายๆ อันนี้คือการบีบ กล้ามเนื้อสะบักหรือว่าหลังนะคะ บีบเข้าหากัน กล้ามเนื้อหลังได้ทำงานทั้งหมด โอเค ต่อไป W โอเค เซตท่าเหมือนเดิม แต่ทำให้เป็นรูปเหมือนตัว W ค่ะ ค่อยๆดันขึ้น ค่อยๆดึงลง ดันขึ้น ดึงลง ดันขึ้น โอเคค่ะ สี่ท่านี้เป็นท่าบริหารง่ายๆ สำหรับ ท่านี้สำหรับ ออฟฟิศพนักงานออฟฟิศ หรือว่า นักกีฬาที่มีอาการของไหล่ติด หรือว่าด้านหลังไม่ค่อยทำงาน ท่านี้เป็นท่าบริหารหรือช่วยขยับข้อต่อทำให้กล้ามเนื้อนะคะข้างหลังเนี่ย ทำงานได้มากขึ้น เพิ่มมุมการเคลื่อนไหวมากขึ้น สำหรับใครที่มีปัญหาหรือว่าความแข็งแรงด้านหลังน้อยนะคะ สามารถเอาไปใช้ แล้วก็เอาไปดูแลตัวเองเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงเกี่ยวกับหลัง เพื่อลดอาการบาดเจ็บในอนาคตได้ค่ะ